5 แข้งเชลซีมีสิทธิ์โบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาลต้องยอมรับว่านี่คือฤดูกาลแห่งความผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับเชลซีทั้งเรื่องของผลงานในสนามและเรื่องของการบริหารทีมภายใต้เจ้าของคนใหม่อย่างท็อดด์ โบห์ลี่ปัจจุบันทัพสิงห์บลูไม่มีลุ้นความสำเร็จอีกแล้วหลังร่วงตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกแชมเปี้ยนลีกส่วนในพรีเมียร์ลีกภารกิจตอนนี้คือการเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเพื่ออย่างน้อยกลับไปจบซีซั่นด้วยครึ่งบนของตารางแน่นอนว่าในช่วงซัมเมอร์เชลซีน่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนักเตะหลายคน ส่วนหนึ่งคือการเข้ามาของกุนซือคนใหม่ที่ตอนนี้ยังไม่มีความแน่นอนว่าเป็นใคร ในส่วนของแข้งขาเข้ามีอยู่แล้วในการเสริมความแข็งแกร่ง และส่วนขาออกก็ย่อมมีอยู่ด้วยเช่นกันที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาลหน้าว่าแล้วเราลองไปส่องสถานการณ์ของ 5 นักเตะเชลซีที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กันหน่อยว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ฮาคิมซีเยกเปิดประเดิมรายแรกกันเลยที่ฤดูกาลนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าไหร่นักบทบาทส่วนใหญ่คือตัวสำรองข้างสนามหรือบางเกมไม่มีชื่อติดในทีมในวันทำการแข่งขันด้วยซีซั่นนี้ซีเยกเพิ่งมีโอกาสลงสนามในทุกรายการไปเพียง 20 เกมรวมเป็นเวลาเพียง 878 นาทีเท่านั้นและยังคงคลำเป้าตึงแรกไม่เจอซึ่งถ้าย้อนกลับข่าวย้ายทีมของซีเยกมีออกมาตลอดนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์และเป็นข่าวที่ถูกโหมมากขึ้นเมื่อเดือนมกราคมว่ามีโอกาสโยกย้ายไปค้าแข้งกับเปแอสเชทว่าปัญหามันติดตรงที่เชลซีส่งเอกสารมาล่าช้าอ้างอิงจากรายงานของ Sky Sport ระบุว่าทัพสิงห์บลูล่าช้าในเรื่องเอกสารย้ายทีมไปราว 5 นาทีทำให้แข้งชาวโมร็อกโกหมดสิทธิ์ในการย้ายทีมส่วนในซัมเมอร์นี้เชื่อเหลือเกินว่ามีโอกาสมากกว่า 70% ที่เราจะได้เห็นซีเยกย้ายสู่ต้นสังกัดใหม่เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นและสม่ำเสมอมากกว่าเดิมจากที่ผ่านมาซีเยกเคยตกเป็นข่าวกับเอซีมิลาน บาเยิร์นมิวนิกหรือเปแอสเชสถานีต่อไปน่าสนใจด้วยผลงานและฝีเท้าของซีเยกสามารถยึดเป็นตัวหลักของทีมอื่นได้แบบสบายๆอยู่ที่ว่าสโมสรใหม่จะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองโรเมลู ลูกากูแฟนบอลบางคนอาจลืมไปแล้วหัวหอกรายนี้ยังคงมีสัญญาอยู่กับเชลซีอาจจะเพราะตอนจากลาเมื่อช่วงซัมเมอร์ไม่ค่อยสวยงามนักบวกกับตัวนักเตะก็ยืนยันหนักแน่นว่าอยากค้าแข้งกับอินเตอร์มิลานต่อไปแม้บอร์ดบริหารทัพงูใหญ่จะออกมากล่าวแล้วว่าไม่มีแผนเซ็นสัญญาแบบถาวรจริงอยู่ที่ว่าเชลซีในตอนนี้กำลังขาดกองหน้าในสไตล์โป้งปิดบัญชีหลักฐานชัดเจนคือการทำประตูในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมาที่เท้าบอดผลิตสกอร์ไม่ได้และตัวเลือกอย่างลูกากูก็ถือว่าน่าสนใจกับการยืนค้ำอยู่แดนบนทว่าสิ่งที่แฟนเชลซีอาจไม่ปลื้มคือเรื่องของทัศนคติของนักเตะที่อาจกลายเป็นปัญหาในระยะยาวเพราะที่ผ่านมาลูกากูเคยออกมาวิจารณ์อดีตกุนซือของทีมอย่างโทมัส ทูเคิลในเรื่องของหัวใจที่ตอนนี้เหมือนไม่ได้ต้องการลงเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ฉะนั้นการแยกทางกันคือเรื่องที่น่าจะเหมาะสมที่สุดทว่าในเรื่องของค่าตัวเชลซีต้องยอมรับให้ได้ว่าจะขาดทุนแบบมหาศาลอีกครั้ง ผมเมื่อครั้งซื้อเข้ามาแพงหูฉี่ถึง 97 ล้านปอนด์ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมาดูแล้วราคาน่าจะตกหวบเหลือเกินครึ่งก็น่าจะหรูแล้ว ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองอีกหนึ่งกองหน้าที่ถูกลืมไปแล้วเพราะโอกาสลงสนามค่อนข้างจำกัดมากเหลือเกินตั้งแต่ในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์เรื่อยมาจนอยู่ในมือของแฟรงค์แลมพาร์ดหัวหอกชาวกาบองก็แทบจะลงสนามแบบนับนิ้วได้ฤดูกาลนี้เจ้าตัวเพิ่งลงสนามไปทั้งหมด 21 เกมซึ่งในจำนวนดังกล่าวเป็นตัวจริงเพียง 10 เกมเท่านั้นฉะนั้นไม่แปลกที่จะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกมาแทบตลอดในช่วงที่ผ่านมาแม้จะเป็นกองหน้าขนาดแท้หมายเลข 9 คนเดียวในตอนนี้ก็ตามสถานีต่อไปตามข่าวที่ออกมาคือบาร์เซโลนาจะหวนกลับมาทาบทามและเล็งดึงตัวกลับไปใช้งานอีกครั้งเพื่อเป็นทางเลือกต่อจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แม้สัญญาจะมีกับเชลซีไปจนถึงซัมเมอร์ 2024 แต่มองจากสถานการณ์แล้วโอบาเมยองคงมองไปหาโอกาสจากทีมอื่นๆมากกว่าและค่าตัวก็คงไม่แพงจนเกินไปถ้าหากทีมไหนต้องการกองหน้ามากประสบการณ์และสามารถคาดหวังผลงานได้ตัวเลือกอย่างโอบายังคงน่าสนใจเสมอคริสเตียนพูลิซิชกัปตันอเมริกาเป็นผู้เล่นอีกคนที่มีโอกาสโบกมือลาถิ่นเดอะบิสในช่วงซัมเมอร์โดยผลงานที่น่าผิดหวังบวกกับโอกาสลงสนามที่ส่วนใหญ่บทบาทคือตัวสำรองข้างสนามฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าผลงานส่วนตัวของพูลิซิชมาตรฐานตกไปมากพอสมควรเพิ่งทำไปได้เพียงประตูเดียวในพรีเมียร์ลีกอีกทั้งตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นมีค่อนข้างเยอะฉะนั้นบางทีการย้ายทีมอาจจะเป็นเหตุผลที่ดีต่อกันทั้งสองฝ่ายฤดูกาลนี้พูลิซิชลงสนามในทุกรายการไปทั้งหมด 27 เกม ถือว่าน้อยที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ 2019 รวมไปถึงตัวเลขการทำประตูก็ต่ำเตี้ยเพิ่งซัดไปเพียงตุ้งเดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องการแอสซิสต์ก็ทำไปได้ 2 ครั้งเท่านั้น ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี 2024 บางทีเชลซีอาจหาทางปล่อยเพื่ออย่างน้อยจะได้ผลตอบแทนกลับมาบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาข่าวเรื่องทีมอาจยังไม่ถูกโหมมากเท่าไหร่นัก แต่เมื่อช่วงซัมเมอร์มาถึงภาพทุกอย่างคงจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เมสันเมาท์นักเตะของเชลซีที่ตกเป็นข่าวย้ายทีมหนาหูที่สุดในตอนนี้เพราะด้วยเรื่องของสัญญาที่กำลังจะหมดในอีก1ปีข้างหน้าและมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาทำให้โอกาสที่เมาท์จะย้ายออกจากสโมสรที่ปลุกปั้นมีมากพอสมควรกับปัญหาที่เกิดขึ้นแม้แต่แลมพาร์ดกุนซือที่สนิทกับเมาท์คนหนึ่งยังไม่อาจการันตีอนาคตของแข้งรายนี้ได้โดยบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาของนักเตะและสโมสรเพียงเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาชื่อของเมาท์ถูกจับไปเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในการดึงตัวไปร่วมทีมแต่ก็มีตัวละครอย่างนิวคาสเซิลกับแมนยูไนเต็ดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในตัวแปรเช่นกันแน่นอนว่าอนาคตของเมาท์ยังไม่แน่นอนว่าจะออกมาในรูปแบบไหนแต่กับสถานการณ์ที่เกิดณตอนนี้ซึ่งถือว่ามีโอกาสมากกว่าครึ่งที่จะโบกมือลาทัพสิงห์บลู